โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเจษเกยบวยดีนะครับ ก็เราอยู่กันในเกม Identity V นะก็พูดกันดีๆดีกว่า <laughs> จะไม่พูดแบบนั้นทำไมอ่ะ โอเค วันนี้ก็อยู่ในช่วงเหมือนเดิมนะฮะเป็นเกชาไล่ฟาดตะลุยแรงนั่นเองนะ ก็บอกเลยว่านี่เป็นคลิปที่น้องนิ้งเล่นให้ผมนะ ไม่ใช่ผมเป็นคนเล่นนะ ผมไม่ได้เล่นหรอกผมยังนอนอยู่เลยเวลานั้นนะ <laughs> โอเคผมนะก็ ไอซีรีส์นี้ผมก็จะไปทำเป็นเกชาเหมือนกันนะ เป็นเกชาไก่แรงนะ ไม่มีไก่เทียนะฮะ ไก่เทียไม่ไหวฮะ <laughs> มันปลายซีซั่นแล้วไง มันขึ้นยากแล้วครับ เขาไปอยู่ข้างบนกันหมดแล้วเราไปไต่ขึ้นตอนนี้มันก็ไต่ไม่ทันแล้ว ไต่ทันแหละ ถ้าแบบเล่น3 วัน 3 เวลาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะแบบไม่พักเลยอ่ะ แบบตั้งใจเล่นแบบชนะตลอดผมว่ามีโอกาสขึ้นนะ แต่เดี๋ยวนี้คือแม่งแข็งแข็งนั่นแหละ โอเคมีโอ้โหมีหมอด้วยนะ มีหมอด้วยนะ เดี๋ยวนี้หมอก็นิยมเล่นเหมือนกันนะผมเพิ่งมาเห็นเนี่ยปกติแบบผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ หมอเป็นอีกหนึ่งตัวนะผมว่าแก้ทางโจเคฟได้ ถือว่าดีอ่ะถือว่าดี เป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> โอเคเสียงอาจจะแปลกๆต้องขออภัยด้วยจริงนะ เฮ้ยไม่ได้เป็นโควิดนะเว้ย ก็แค่แบบคัดจมูกเพราะว่าไม่ได้ประมาณว่าภูมิแพ้มากกว่าแบบแพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคำว่าล่างมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วแน่แน่เล่นเกมดีกว่า <laughs> โอเคผมเจอในคนของเสียโอ้โหมีเจอเสียแบบนี้โอ้ยใครวะอีกคนนึงโอ้โหนิ่งเลือกที่จะตามเสียผมเสียมีการมองหน้าแบบนี้นกมารัวๆแน่นอนฮะมีการวิ่งตีกำแพงแบบโดนตีไปหนึ่งทีครับผม ในส่วนของเสียนะในเกมนี้มีหมอนักบินกองทัพแล้วก็เสียแล้วก็ นักปรุงน้ำหอมโอ้โหมีการพุ่งทะลุมาอย่างนี้โอ้โห เล่นได้นะคลิปนี้นะครับใครเล่นเกชาไปทำตามได้นะเปิดหูขึ้นอยู่แถวนี้น้องวิ่งเหมือนจะระแวงนะว่าจะโดนฟาดไม้นะ แต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวใกล้ๆนะ โอเคจับนั่งกันไปก่อนนะผม ยังไงครับเปิดหูใกล้ๆแบบนี้ผมว่าเป็นไปได้ที่อยู่ที่ตรงนี้นะ จริงด้วยครับเป็นมาท่านั่นเองนะฮะหรือว่านักบินกองทัพเอ้ามาท่าตัดสินใจพลาดครับผม คือเขาวิ่งกลับไปตรงนั้นเขาก็บาดเจ็บหนึ่งขั้นเขาต้องยิงนะฮะนาทีนี้ โอ้โหโอ้โหยังไงฮะ เอ้า อะไรอะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ <laughs> โอเคตอนนี้-2เรียบร้อยแล้วนะ perk หูยังขึ้นอยู่ครับผม ยังมี survivor มากันอยู่นะโอมาแล้วฮะโอมนะเนาะดวงเดือนแม่เจ้าจะทำอะไร มากัน2คนแล้วตอนนี้ไม่มีคนปั่นไฟแล้วยังไงฮะกระโดดลงมาหรือเปล่ากระโดดลงมาตีเบิร์ดไปหนึ่งทีตีไม่โดนแล้วผมจะเชิญเลยช็อกได้หรือไม่จะเชิญเลยช็อกได้มันมีการฉีดน้ำหอมไปหนึ่งทีมีการฉีดน้ำหอมไปหนึ่งทีโอ้มีการตีหมอ ตอนนี้ในส่วนของเซียหรือว่าอีไลนะตอนนี้ติดสถานะไทยครับผมน้องนิ้งพยายามหามุมพุ่งฮะโดนตีไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหของจริงครับของจริงโอเคน้องนิ้งพยายามที่จะไล่น้ำหอมให้ออกไปจากทางครับผมพยายามไล่แต่ก็ไม่สนใจฮะกลัวเซียหายเองนะโอ้โหโอเคตอนนี้ล้มสองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ บาดเจ็บไปหนึ่งคนนะครับคุณหมอเดี๋ยวก็คงรักษาได้นั่นแหละรักษาแล้ว <laughs> ตอนนี้เครื่องปั่นไฟยังเหลือ5เครื่องเหมือนเดิมเลยนะเขาไม่ได้ เปียไม่ได้อัพนั่งเก้าอี้มาหรือเปล่าเป็นไปได้นะที่เป็น skill ที่พอนั่งเก้าอี้แล้วแบบ สามารถมองเห็นกันเองได้นั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้มาท่าโดนจับไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จับมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ครับผมมาถ้านั่งนาน 10% นะถ้าไม่มีถ้าเขาแบบ ยื้อเฟสจริงอ่ะก็นั่งได้นานอยู่แต่นี่คือเขารีบช่วยฮะหมอไม่ได้เล่นในส่วนของไทยนั่นเองนะฮะโอ้โหบอกเลยไม่ได้ฮิตมากนะหมอ36อ่ะถ้าไม่ได้กดมาเป็นตี้ผมว่าเล่น39ก็ดีนะแต่ถ้ามั่นใจในการจู้ของตัวเองผมว่า36ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าเล่นหมอนะ แต่ต้องมั่นใจจริงนะครับเพราะว่าหมอเป็นตัวที่ข้ามหน้าต่างข้ามไม้ช้ามากครับนะ ถ้าแบบจังหวะไหนเราพลาดนี่คือโดนตีเชลช็อกไม่ก็แบบโดนดักหน้าได้เลยนะ โอเคน้องนิ้งจับมาท่านั่งไปเป็นเฟสที่2นะฮะหรือว่าในส่วนของอะไรวะเรียกว่าอะไรนะ coordinator นั่นเอง นักบินกองทัพเองมาหมดเลยชื่อสามชื่อเลย <laughs> ชื่อจริงชื่อภาษาอังกฤษชื่อ ภาษาไทยมาหมดอะ <laughs> ตอนนี้น้องนิ้งจับมานั่งตรงบ้านเล็กนะฮะตรงนี้ถือว่าไกลจากจุดนั้นมากเลยนะ ไกลจากจุดนั้นมากคือ ถ้ามาช่วยอ่ะ ช่วยไม่ทันเฟสเป็นไปได้ไม่ก็โดนตีแบบตีเช็ดเลือดแล้วก็ teleport ไปทีก็ยังได้นะ ยังไงฮะน้ำหอมตัดสินใจจะวิ่งมาช่วยหรือเปล่าหรือจะไปฮิวมาท่าก่อนฮะ ยังไงฮะมีการเห็นตัวมาแบบนี้ครับผมมาท่าโดนไปอีกแล้วผมตอนนี้เหมือนเห็นน้ำหอมอะยังไงครับผม นิ้งไม่สนใจฮะปล่อยให้เขาไปช่วยกันก่อน ยังดีกว่าปล่อยให้มาท่าหลุดไปนะ เพราะยังไงเขาก็มี teleport ใช่หรือเปล่านั่นไงครับโอ้โหเราถูกแล้วเราถูกแล้ว โดนตีไปอีกหนึ่งทีครับผมโดนตามมารู้สึกว่าจะช่วยทัน phase นะ ช่วยทัน phase อยู่นะ ตีทะลุไม้มาแบบนี้น้ำหอมกดไม่ทันด้วยครับผม เหมือนจะพับไม้ไปพับอะไรครับผมอะไร <laughs> แล้วยืนมองเลยนะ <laughs> อะไรเอาฮะยังไงน้ำหอมทางโล่งๆแบบนี้เอายังไงครับผมยังไงยังตามกันอยู่ยังคงตามติดโอ้โดนตีไปที่เรียบร้อยครับผมนะ เกมนี้ก็ถือว่าอุ้ยหมอลุกขึ้นมาหมอลุกขึ้นมาลุกแบบนี้ไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วเจ้าก็ข้ามหน้าต่างช้าเจ้าโดนแน่ๆเจ้าโดนแน่ๆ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 ไปไหนแล้วอ่ะโอ้เอาแล้วฮะคุณหมอพยายามที่จะมาฮิวน้ำหอมนะหรือว่าจะมาจุกตรงนี้กันครับ ยังไงครับผมวางไม้ตรงนี้ได้เกชาก็พุ่งทะลุได้เหมือนกันนะแต่เขาไม่พุ่งครับผมโอเคกดยอมแพ้เรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอในส่วนของเกมที่2กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเรามาเจอกันในส่วนของเกมที่2นะครับก็บอกกันเลยว่า โอ้โห <laughs> พูดได้ว่าแค่โอ้โหเจอห้องไวมาก <laughs> เล่นเธอนี่โอ้โหรอเป็นวันจริงๆนะ ก็เป็นในส่วนของด่านหมู่บ้านริมทะเลสาบนั่นเองนะหรือว่า Lakeside Village นั่นเองนะครับด่านนี้ผมว่า GM ควรเอาไปปรับให้มันเล็กกว่านี้นะ <laughs> แล้วก็ขอมุมอับหน่อยเถอะแม่งมุมอับน้อยมากนะด่านนี้นะ บอกให้ว่า หมูหมูเลยแบบแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยชอบมากเลยแจ็คแบบแจ็คกับลูกตาเนี่ยฮะ ตอนนี้มีในส่วนของหมอแล้วก็มาท่าแล้วก็อีไลแล้วก็ อะไรนะนักบวชนะ ก็เรียกชื่อแปลกๆทั้งนั้นแหละ <laughs> มีหมอแล้วก็มี coordinator แล้วก็มีอะไรวะเซียแล้วก็เป็นในส่วนของ priestess นั่นเองนะครับเรียกชื่อมันถูกๆเนาะอย่าเอาชื่อเฉพาะมาเรียกเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมงง <laughs> โอเคมา เรามาเกิดตรงป่าข้าวโพดนะผม ตรงนี้ฮะน้องนี้จะตัดใจไปทางไหนนะ อ๋อตัดใจไปทางเรือแก่เปล่าหรือจะไปกลางแมปครับ มีเปิดหูขึ้นมาแบบนี้ฮะน้องนี้จะหาหรือเปล่า ยังไงฮะเหมือนจะวิ่งมาหรือเปล่าหาเจอไหมหาเจอไหม เกชาร่างนี้ทำให้เสียงหัวใจเธอได้ยินเบาลง 20-30% เนี่ยผมไม่เข้าใจผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตรงนี้เครื่องกลางเหมือนไม่มีใครถอดรหัสนะปกติเครื่องนี้ก็อาจจะเจอได้นะแต่ว่านั่นไงมาแล้วเจอแล้วฮะตรงนี้มีการเกตเช็ควาลไปหนึ่งทีมีการกดมองหน้าในส่วนของน้ำหอมฮะคิดจริงๆนะตัวนี้มีการกดน้ำหอมวืดไปหนึ่งที น้ำหอมยังไงฮะย้อนเวลากลับไปตรงที่เก่าไม่อยากให้เจอหวนคืนโดนตีไปหนึ่งทีครับผมเนี่ยยังไงครับผมยังคงวิ่งต่อยังคงวิ่งตามชีวิตที่วิ่งตามอยู่ยังตามคงเธอยังตามเธออยู่ วิ่งตามฮะยังไงโอ้โหมีการย้อนกลับมาโดนตีไปที่เรียบร้อยฮะก็ล้มไปที่เรียบร้อยเหมือนกันนะ โอ้น้ำหอมวันนี้พลาดนะกดน้ำหอมยากไม่กดน้ำหอมพลาด คือผมเข้าใจแหละว่าบางช็อตอ่ะคือเราคิดว่าแบบตีช้าแบบเราฮันเตอร์ยังง้างตีเงี้ยเราก็มโนว่าแม่งมันจะโดนไงแต่จริงเขาตีหลอกเนี่ยผมก็เคยโดนนะแบบนี้ โอเคตอนนี้เปิ้ลหูยังขึ้นอยู่นะน้องนิ้งพยายามที่จะโซนแถวนี้นะโอ้ยังไงมาท่าครับผมมาท่าจะยิงเลยหรือเปล่าจะยิงเลยหรือเปล่าไม่ยิงครับผมปล่อยให้โดนตีไปได้หนึ่งชิ้นฮะ ยังไงโอ้ยิงไปที่เรียบร้อยแล้วนะเหมือนเมื่อกี้เขาจะวิ่งติดหรือเปล่า <laughs> โอเคพุ่งมาแบบนี้ใช่มาท่าหรือเปล่าโอ้โหตีโดนมาท่าไปฮะ โอ้มีการวงวาร์ปใหญ่มาแบบนี้ฮะสวยแล้วครับน้องนิ้งครับสวยแล้วครับ แต่ว่ายาววงแล้วเรามี teleport นั่นเองนะฮะเรามี teleport นั่นเองนะฮะตีไปอีกหนึ่งจีครับผม ตอนนี้พยายามหาว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ โอเคตีซ้ำไปอีกหนึ่งที ใน patch ใหม่มานี้คือจะรู้เลยนะครับว่า อะไรคือจะล้มตรงไหนนั่นเองนะครับโอ้โหตีล้มไปอีกแล้วอะโคตรโหดนะ <laughs> คือเธอจะแบบเวลาเข้าวงวาร์ปใหญ่ใช่ไหมครับ patch ใหม่ปรับมาคือถ้าเราโดนตีร่างเงาอ่ะเราจะโดนเปิดเผยออร่าทั้งหมด10วิต่อ1ครั้งนะถ้าเราโดนตี1ครั้งเท่ากับเราโดนเปิดเผยออร่า10วินะถ้าเขาแบบตีอีกทีหนึ่งก็เผยอีก10วิเหมือนกันนะในกรณีที่นอนก็น่าจะโดนเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เนาะ ถือว่าปรับมาค่อนข้างดีเลย น้องนิ้งตีลงขึ้นไปอีกแล้วฮะยังไงฮะเสียครับผมเสียจะใช้นกหรือเปล่าจะโดนจะได้ช็อกไหมจะโดนไหมช้าแบบนี้โดนแน่โดนแน่โดนน้ำหอม <laughs> โอเคครับผมนะตอนนี้พยายามที่จะตามพยายามที่จับตัวอื่นนั่งกันไปก่อนนะ น้ำหอมตอนนี้เป็นสุดท้ายแล้วจะวิ่งไปลอยนวลหรือเปล่าจะวิ่งลอยนวลหรือเปล่า ยังไงครับผม นักบวชหญิงเอาครับน้ำหอมไม่รอดแล้วฮะ มีการใช้ไปฮะในส่วนของนักบวชหญิงนะ โอเคเอ้ยถือว่าดีนะจับมาท่านั่งแล้วก็เราก็ไม่ได้โซนแถวนั้นน่ะแล้วเราก็ไปโดนไทยไงแต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะไม่รู้ไงว่าเธอมันไปไหนไงแถมเราไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปฮิวกันตอนไหนด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปช่วยกันต้องเดินตามติดกันอยู่นะถ้าเดินเจอตัวหนึ่งอ่ะก็น่าจะเจอสองตัวเลยครับ ตอนนี้ปิงอยู่ที่100 กว่าแล้วก็ยังไม่นิ่งมากนะปิงอันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ครับ เปิงหูขึ้นตรงนี้ฮะ เกชานี่มีไอคอนขึ้นสัญลักษณ์นะทำให้มองง่ายขึ้นมาฮะยังไงครับเจอเสียเองนะตรงนี้เสียวิ่งถอยหลัง moonwalk มันมา โอ้โหโดนฟาดแน่นอนครับไปหนึ่งทีครับผม โอเคยังไงครับเสียครับเสียพยายามที่จะวิ่งวนนะพยายามที่จะวิ่งวนนะเขาจะเล่น36หรือ39ครับผมโดนตีไปหนึ่งทีครับผม ตอนนี้นกน่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกันนะฮะ จะมาหรือเปล่านกสู่ขิดหรือเปล่าหรือไม่มีนกนั่นเองนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจับเสียนั่งกันไปก่อนอย่ารีบอย่ารีบนั่งก่อนนั่งก่อนเกมนี้เล่นกันยาวๆจะรีบไปไหนอ่ะนั่งรอเราก่อน โอเคเสียนั่งเป็นเฟสแรกนะโอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วฮะของตัวหรือเปล่าโอ้โหโดนฟาดไม้ไปหนึ่งทีครับผมในส่วนของพีทเทนะ อ้าวโอ้โหช่วยอย่างไวเลย <laughs> โอเคตอนนี้เขาไม่ได้ติดสถานะไทยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ยังมีแผ่นไม้ให้เล่นอยู่ตรงนี้ยังมีแผ่นไม้เล่นโอ้โหตีทะลุไม้อย่างโหดนะอย่างโหด <laughs> โอเคจับนั่งกันไปก่อนนะ ตอนนี้ในส่วนของมาท่าหรือว่าโคอร์ดิเนเตอร์ไม่มีปืนแล้วนะหรือว่า flare gun นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยได้อยู่นะ คือถ้ามาช่วยแบบเนี้ยถ้าไม่บล็อกก็เหมือนเร่ง phase นะผมว่า จริงๆนะไม่บล็อกก็เหมือนเร่ง phase ครับแต่ว่าอันนี้เขาบล็อกได้นะ ยังไงฮะตามเกียร์ดีกว่า phase สุดท้ายแบบนี้เครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องครับผม อย่างไงโดนตีครับมีการใช้นกไปหนึ่งทีนะโอ้โห ยังไงจะตายก็ต้องรีบใช้กันหน่อยฮะเดี๋ยวไม่ได้ใช้ฮะเอานกไปทำผัดเสร็จครับผมโอ้ยโดนตีครับผมเอ้ยโดนฟาดหน้าโดนฟาดหน้าเจ๊ไม่ยอมแน่นอนนะจังหวะนี้โดนฟาดหน้าอย่างนี้ต้องฟาดคืนนะต้องฟาดคืนนะแต่ฟาดไม่โดนนะผมฟาดไม่โดนนะพยายามตีทะลุไม้ไปเรียบร้อยครับผม ยังไงมีการใช้วงวาร์ปใหญ่มาอีกแล้วครับผมในส่วนของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพิเศษนั่นเองนะ มีการตีวืดตีว่าวไปหนึ่งที <laughs> โอเคจับนั่งกันไปก่อนนะตอนนี้เหลือทั้งหมดเครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องกับเกยทั้งหมด2คนนะฮะ จะ teleport หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นวงวาร์ปอยู่ตรงนั้นนะแต่เหมือนน้องนี้จะไปหามากกว่านะกัน ยังไงฮะตรงนี้ยังมีแผ่นไม้ให้เล่นอยู่นะยังมีแผ่นไม้แผ่นหนึ่งให้เล่นอยู่นะโอ้โดนตีน้ำหอมมันจะย้อนกลับมาหรือเปล่า โอ้ย้อนกลับมาช้าแบบนี้โดนตีอีกทีนึงหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย โดนตีอีกทีนึงเรียบร้อยฮะ พยายามที่จะวิ่งตามใครสักคนนะแต่มันไม่เหนื่อยขนาดนี้ฮะแต่อันนี้มันเหนื่อยจริงฮะการวิ่งตามใครสักคนมีการ teleport มาแบบนี้มีเครื่องช็อตโดนตีไปหนึ่งทีครับผม ยังไงฮะมีการจะวนวิ่งวนหินหรือเปล่าวนหินตรงนี้วนได้นะฮะกับเกชานะกับเกชานะแต่ไม่ใช่เกชาคนนี้โอ้โหเอาครับเก็บตีเรียบร้อยบะหมี่เกี๊ยวไปครับผม ตบมือตบมือ <laughs> โอเค ก็เป็นตอนนี้จระเข้ของ1ดาวแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเจอในส่วนของเกมที่3กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม โอเคเราเจอกันในส่วนของเกมที่3เรียบร้อยแล้วนะเกมนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เป็นเกมสุดท้ายนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าวันไหนไม่มีคลิป เกชาฟาดอะไรจำไม่ได้แล้วเจ๊เกไล่ฟาด ถ้าไม่มีอันนี้ก็บอกได้เลยว่าน้องนิ้งเขาเหนื่อยนะก็ให้น้องเอาพักบ้างเนาะ <laughs> คือไก่ตัวหลักก็เหนื่อยอยู่แล้วก็มาไก่ให้เราอีกอ่ะคืออันนี้คือผมแบบ ผมอ่ะจะขอ ID น้องเขาไงให้แบบให้ไปอัด ID น้องเขาแล้วก็มาเล่นน้องเขาบอกว่ามันเหนื่อยพี่มันไม่ไหวหรอกช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วมันเหนื่อยเขาก็เลยแบบผมก็เลยแบบปล่อยให้น้องเขามาเล่น ID ผมก็ได้เพราะว่าน้องเขาก็อยากจะเล่นเหมือนกัน ที่จริงอยากเล่นหรือว่าอยากทำอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> โอเคผมก็เป็นคนไทยนะ โอ้ยมีการใช้ทนายด้วยนะโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเขาก็มั่นใจมากแน่ฮะการผมว่าตัวละครแบบตัวละครแปลกๆอ่ะผมว่าถ้าเขาไม่ตั้งใจเล่นอ่ะอาจจะโดนด่าได้นะ <laughs> แบบเช่นหมอนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครแปลกๆนะเป็นตัวนอก meta ใช่เป็นตัวนอก meta แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเอาไปเล่นกับทีมเถอะนะถ้าไปแบบไปกดโซโล่อะไรเงี้ยมีโอกาสโดนแบบโดนให้เปลี่ยนตัวนะ แล้วถ้าพลาดนิดพลาดหน่อยไม่ต้องถามฮะโดนปล่อยเลยเฟสโดนปล่อยเลยเฟสไม่พอโดนด่าด้วย <laughs> โอเคผมนะก็มาในส่วนของด่าน Armor Factory หรือว่าด่านโรงงานผลิตอาวุธนั่นเองนะ ยังไงครับเปิงหูขึ้นแบบนี้ครับผม เปิงหูขึ้นแต่หาตัวเธอไม่เจอแต่มีรอยเท้ามา รอยเท้ามีการแอบไปหนึ่งทีครับคุณหมอผมโดนตีไปเรียบร้อยหนึ่งฮิตฮะแอบไม่เนียนอย่างนี้โดนตีฟรีหนึ่งทีครับ โดนพับไม้แบบนี้ฮะเกชาพยายามหามุมพุ่งฮะหามุมพุ่งฮะพุ่งหรือเปล่าพุ่งหรือเปล่ายังไงฮะไม่พุ่งฮะเดินตามก็ได้ครับผมโอ้โหขายเดินตามฮะขายเดินตามฮะออกกำลังกายฮะมาออกกำลังกายกันดีกว่าฮะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> เมื่อไหร่ภูมิแพ้มันจะหายไปเนี่ย โอ้ยสูดยาดมหนึ่งที มีการเตี้ยงช็อตมาหนึ่งทีครับผมยังไงในส่วนของทนายนั่นเองนะหรือเฟรลี่ไลลี่นั่นเองโอ้ยทนายคนนี้เล่นเป็นนะแต่ก็โดนหรือเปล่าหนึ่งนี้เรียบร้อยครับผม ยังไงฮะยังไงฮะยังคงอยากวิ่งวนอยู่แต่น้องนิ้งพยายามกลับไปกองเก้าอี้กันต่อนะ เพราะว่าเปิดหูยังขึ้นอย่างนี้นะอิฟมาแน่นอนโดนตีไปหนึ่งฮิตครับผมอย่างนี้ยังไงฮะจะเล่นเฟสหน่อยฮะจะเล่นเฟสแต่บล็อกไม่ได้นะโอ้โห พลาดอย่างแรงฮะในส่วนของทหารรับจ้างนะ โดนตีฟรีไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเกมนี้ถือว่าโอเคมากฮะโอเคมากนะ แต่ว่าเราหาหมอไม่เจอนะฮะ ตอนนี้หาหมอไม่เจอแล้วฮะหมอไปไหนครับผมหมออยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ต้องเลือกนะฮะเลือกสักทีหรือเอาสักทางครับผมหาเธอไม่เจอแล้วครับ เธอไปไหนฮะติดต่อกันมาหน่อยครับ ยังไงครับหายครับผม ตอนนี้ไม่มีทางเลือกฮะต้องจับนาอิฟนั่งใช่ไหม คุณหมอหายตัวอย่างไวนะนึกว่านินจาครับผม มีการปั่นไฟเสร็จไปยังหมด3เครื่องแล้วตอนนี้หมอลุกขึ้นมา เหมือนน้องนิ้งไม่พยายามที่จะ อะไรนะเอานาอิฟไปนั่งเนาะเพราะว่า มันนั่งนานนะ น้องเขาก็เลยพยายามตีตัวที่แบบมันฆ่าง่ายกว่านาอิฟอะอย่างน้อยก็ให้เขาเสียเวลามาฮิวฮะแต่ว่าเกมนี้ผมว่าไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะเจอหมอกับนาอิฟเนี่ย ถ้าหมอเขารู้หน้าที่แบบต้องมาฮิวอะนะ ยังไงฮะตรงนี้ perk หูขึ้นเพราะว่ามีนาอิฟนอนอยู่นั่นเองนะมีน้ำหอมมาแบบนี้โดนตีไปหนึ่งทีแล้วกดน้ำหอมไม่ทันอีกแล้วจะ teleport หรือเปล่าโอเค teleport ไปเรียบร้อยนะดักหน้าเก้าอี้แบบนี้ฮะน้ำหอมต้องตัดสินใจนะฮะว่าจะมาช่วยหรือจะจุกหรือว่าจะหนี ยังไงฮะมีการข้ามไม้ไปหนึ่งทีน้องนิ้งมีการบินข้ามมาแต่ตีไม่โดนฮะยังไงครับตีโดนไปหนึ่งทีมีการใช้ด้วยนะ พยายามที่จะตามใครครับผมตามน้ำหอมฮะ โอ้โหเอานะฮะตอนนี้มั่วนะฮะตามมั่วมาแล้ว <laughs> โอ้โหโดนฟาดหน้าไปหนึ่งทีในส่วนของน้ำหอมในส่วนของเกชา เฮ้ยเราไอ้นี้เขาตามทนายด้วยว่ะอันนี้ผมเหมือนเองขอโทษด้วยครับ <laughs> โอเคเรามาซ้ำทนายอีกเฟสหนึ่งนะ ต้องขออภัยด้วยนะอันไหนที่ผมพลาดผิดพลาดหรือทำอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีสมาธิมากเลย <laughs> หิวมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้พยายามหาเครื่องกันโอ้ยตอนนี้มาแล้ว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 เหมือนคุณหมอเขามาฮิวหรือเปล่าฮิวเร็วแบบนี้ ตรงนี้เป็นไปได้ว่าจะมีหมอนะ เป็นไปได้นะ ว่าไงนะนายอิฟมาพยายามปีหน้าต่างแบบนี้ฮะพุ่งเข้าไปนี่คือพลาดนะไม่พุ่งครับผมตัดใจถูกต้องฮะ พยายามใช้ชิคตีเบิ้ลนะ <laughs> ยังไงฮะนายอิฟโอ้โหบล็อกได้นะรอบนี้บล็อกได้นะ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟยังเหลือทั้งหมด3เครื่องครับผม ยังไงฮะเฟรดดี้ไลดี้หรือว่าทนายของเราเองนะโอ้ใช้นายอิฟในการพุ่งนะฮะ โอ้โหเฟรดดี้ไลลี่ยังคงวิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่ยังไม่ฆ่าไข่ตาของน้องนิ้งนะ ยังถือว่าโอเคครับผม พุ่งเข้าไปอย่างนี้โอ้โดนตีเรียบร้อยอ่ะ <coughs> โอ้ โอเคจับทนายไปนั่งกันก่อนนะโอ้โห บอกเลยเกมนี้เดือดจริงฮะทำหมอหายต้นเกมนี่คือแบบ เกือบเลยนะตอนนี้เหลือทั้งหมด2เครื่องแล้วนะผมว่าชนะ ก็ได้อยู่แต่ว่าโอกาสน้อยมาก อย่างไงพุ่งมาเจอน้ำหอมอย่างนี้มีการกดน้ำหอมปีศาจหรือเปล่าหรือเป็นน้ำหอมเก๊ผมน้ำหอมเก๊หรือเปล่าหรือว่าน้ำหอมฝึกหัดหรือว่ายังไงพุ่งไปอย่างนี้มีการกดน้ำหอมอ่ะโอ้โห ล้มเป็นที่เรียบร้อยนะ ไปครับจับเขาไปนั่งกันดีกว่า จับมาตรงนั่งไม้ขามแผ่นตรงนี้ฮะแต่ว่าไม้มีการใช้ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงครับผมตรงนี้เปิดหูไม่ขึ้นนะพยายามไปตรงที่นาอิฟอยู่หน้าสุด อยู่ล่าสุดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับโรงงานนะก็พยายามที่จะยังไงตีแล้วก็จะเช็ดเลือดให้ไวแล้วก็ค่อยไปตีซ้ำอีกทีนึง ยังไงครับผมมีการช่วยไปหนึ่งทีนะตีโดนนาอิฟอีกแล้วครับผม เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟของเครื่องแต่ว่าโดนนาอิฟฟาดหน้าไปอีกหนึ่งทีครับผม ยังไงฮะเอาไปตามน้ำหอมแล้วน้ำหอมไปไหนครับ <laughs> น้องนิ้งเขาจะหาน้ำหอมเจอหรือเปล่าโอ้โหมีการตีหมอไปด้วยนะ ให้อภัยไม่ได้นะน้องหมอจะฮิวเร็วเกินไปแล้วน้องหมอจะฮิวเร็วเกินไปแล้วเจอของคนเลยนะเจอของคนเลยนะ แต่ว่าตัดสินใจที่จะตามน้องหมอน้องหมอจะโดนฟาดหรือเปล่าโอ้โดนฟาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้เธอพักก่อนไปเราไปนั่งกันดีกว่าน้องหมอ โอ้โหเคอร์วิดแบบเคอร์วิดคนดูนะเปิดเกงในให้ดูด้วย <laughs> ตายแล้วตายแล้วพูดอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้นาอิฟนอนนะในส่วนของนักปรุงน้ำหอมหรือว่า perfumer down เป็นที่เรียบร้อยแล้ว down ก็คือล้มลงนั่นเองนะ ก็ล้มตรงนี้นะ จับนั่งได้ครับแต่ว่าเหมือนจะไล่น้ำหอมกันก่อนนะครับยังไงครับน้ำหอมคนนี้ยังไงโอ้โหมีการวกวนมาวกวนเหน็บนี้โอ้ย โอเคเลยนะถือว่านาอิฟอ่ะนั่ง นานก็จริงแต่ว่า <laughs> คือเขาไอ้นู้นแล้วไงเขาโดนจับเขาโดนตีไปหมดสี่ขั้นนี้ผมว่าเขาก็ฮิวช้าอยู่นะ แต่น้ำหอมเพิ่งโดนตีไปไง เพิ่งโดนตีแล้วก็ถ้าจะฮิวลุกขึ้นมาเองก็ถือว่าใช้เวลาเหมือนกันนะครับ นายอีฟเขานอนนานแล้วไงถ้าเขาอัพข้างบนมาเล่นไอคานไวแล้วก็ฮิวไว ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> มีการกดอีโมติคอนไปหนึ่งทีครับผมนะ ผู้รอดชีวิตได้ยอมแพ้แล้วนะก็โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบก็แชร์ได้ด้วยนะฮะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมหิวข้าวมาก
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.